ภายในงานคณะสงฆ์นำสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ก่อนที่จะประกอบพิธีจุดประทีปบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์และมหาปูชนียาจารย์ โดยมีกัลยาณมิตรดร.จุฑามาศ สุขบันเทิง เป็นประธานจุดประทีป ส่วนกัลยาณมิตรนารีศรัทธาผล เป็นผู้แทนจุดประทีป นอกจากนี้ยังมีประธานร่วมจุดประทีปอีก 9 คณะ จากนั้นเป็นพิธีถวายทิพยมาลา บูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์และมหาปูชนียาจารย์ โดยมีกัลยาณมิตรสุวนีโจร เป็นประธานถวาย พร้อมด้วยประธานร่วมถวายทิพยมาลา 8 คณะค่ะ นอกจากนี้ยังได้ประกอบพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัด โดยมีกัลยาณมิตรมณฑาทิพย์ โชติยานนท์ เป็นประธานทอดผ้าป่า พิธีถวายกองบุญคิลานเภสัช โดยมีกัลยาณมิตรฐานวัฒน์ เตชะอำนวยวิทย์ เป็นประธาน พิธีถวายปัจจัยบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ โดยมีกัลยาณมิตรดร.ณัตยา กัลยาณมิตรภาสวรบุญมาก เป็นประธาน พิธีถวายกองบุญปล่อยสัตว์ปล่อยปลาบูชามหาปูชนียาจารย์ โดยมีกัลยาณมิตรธนพรวอนเนอร์ เป็นประธาน พิธีถวายกองบุญข้าวสาร โดยมีกัลยาณมิตรดร.สิทธิชัยสุโรจน์เป็นประธาน ส่วนกัลยาณมิตรวันดีปัญญาแสงผานิชเป็นผู้ถวายค่ะ พิธีถวายกองบุญเผยแผ่วิชาธรรมกาย โดยมีกัลยาณมิตรขวัญไทยคาราเคอร์ เป็นประธาน ด้านกัลยาณมิตรแก้ววูด เป็นผู้แทนถวาย ส่วนพิธีถวายกองบุญชำระหนี้สงฆ์ โดยมีกัลยาณมิตรดร.จุฑามาศ สุขบันเทิงเป็นประธาน ก่อนที่คณะสงฆ์และสาธุชน จะได้ร่วมพิธีบูชาข้าวพระพร้อมกับทางวัดพระธรรมกาย ด้วยความปลื้มปิติในบุญกันทุกท่านค่ะ